สวัสดีครับ พบกับเซียนต๋องคือเก่าครับผม EP นี้สิพามาใส่กงบั้งไฟครึ่งเสี้ยวนะครับ บั้งไฟตะไลนะครับ ครึ่งเสี้ยว ขนาดของกงนี่ใช้เป็นกงพลาสติกนะครับผม ความยาว 30 เซนนะครับ 30 เซนนะครับเนี่ย มันงอก็เลยแนมเป็นสั้นนะครับ เอา มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเซียนต๋องสิติดเหลี่ยมกับตัวบั้งไฟก่อนครับ ตรงหม่องเฮาสิเจาะรูนะครับ ติดเหลี่ยมกันไฟซอยนะครับ เทปกันไฟ เทปฟอยล์นั่นเองนะครับ นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาวัดระยะกึ่งกลางครับผม กึ่งกลางของบั้งไฟ 15 เซน 15 เซนอยู่ที่ 7.5 แม่นบ่นะครับ 7.5 อันนี้ต้องวัดเอานะครับ คนเก่งๆ เขากะเอาเลยนะครับ 7.5 เสร็จแล้วก็สิมาใส่กาวน้ำครับผมนี่ เทปกาวน้ำนะครับ อันนี้ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ 1 นิ้ว นิ้วครึ่ง กรรไกรเซียนต๋องอยู่ไสน้อ โอ้ บ่ได้ ฉีกเอาก็ได้ครับ นะ ใส่น้ำนะครับ น้ำ แตะๆ แตะน้ำหน่อยครับ ติดเข้าไป ติดเข้าไป ลูบน้ำ ค่อยๆ ไล่ไปนะครับ ลูบน้ำไป จักรอบก็บ่ฮู้นะครับ แต่เซียนต๋องกะว่าหนาๆ จักหน่อยครับผม แต่บ่ได้นับรอบ ติดเทปน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ เฮาสิมาใส่กงเด้อบัดนี้ ใส่ล่ะ ดึกไปใส่ล่ะ ใส่กง ใส่กง กง ใส่กง เซียนตองลืมบอก เซียนตองเอาเทปนะครับ พันปลายไว้นะครับ กันแตกนะครับ เทปพันปลายไว้ กันกงแตก ใจเย็น ค่อยเฮ็ดนะครับ เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดยากนิดจักหน่อยครับ ตอกไว้จักสองโตเลยครับ ตะปู กันหลุดนะครับ นะ ที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย เกี่ยวกินกินเนาะ นี่ครับ ใส่กงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาสิมาหาระยะเจาะรูกันครับ หาระยะเจาะรู เอาเบิ่งนะครับ เบิ่งดีๆ เซียนต๋องสิเอาที่ขีดฝั่งตอกครั้งแรกไว้นะครับ สิเอาเป็นฝั่งจุดนะครับผม ฝั่งแรกที่เฮาตอกนะครับ นี่ก็คือวิธีการหากึ่งกลางของเซียนต๋องนะครับ วางท่อ PVC ให้ตรงแล้วเอาของมีคมนะครับ ขูดนะครับ หรือมีดก็ได้ครับ ขูดทั้งสองฝั่งเลยครับ เนี่ย เฮาก็สิได้กึ่งกลางมา เฮาสิขีดเส้นกึ่งกลางบั้งนะครับ เฮาสิขีดเส้นกึ่งกลางบั้ง ขีดเส้นกึ่งกลางบั้งเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาดึงระยะนะครับ ดึงระยะความยาวของบั้งนะครับ แบ่งครึ่งอีกเทื่อหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ 7.5 นะครับ 7.5 สิได้ระยะกลางบั้งนะครับผม บัดทีนี้เซียนต๋องสิวัดขึ้นมาข้างเทิงอีกครับ เส้นหนึ่งนะครับ วัดขึ้นมาข้างเทิงอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นหม่องจุดนะครับผม หม่องเจาะรูครับ วัดขึ้นมาข้างเทิงอีกเส้นหนึ่ง ได้ตำแหน่งเจาะรูแล้วนะครับ บัดนี้เฮาสิวัดออกข้างมาอีกนะครับ วัดออกข้างมาฝั่งที่บ่มีกงนะครับ ฝั่งบ่มีกงนะครับ เอาจัก 5 เซนนะครับ 5 เซนครับ กาติ๊กไว้เลยนะครับ 5 เซน 5 มิลพี่น้อง 5 เซนมันขวมไปไกลแล้ว 5 มิล 5 มิล ฝั่งจุดสิเป็นบ่มีไอ้กงนะครับ ฝั่งจุดนะครับ เซียนต๋องก็สิใส่ตะปูนี่แหละครับ นำ นำร่อง <coughs> นำร่องแล้วแล้ว ใส่เป็นดอกสว่านจักมิลล่ะครับ 5.5 นะครับ 5.5 มิล เป็นฮูนะครับ ฮู 5.5 มิล จะเจาะเฉียงๆ จักหน่อยครับผม แล้วแต่สูตรเนาะ แต่เซียนตองเฉียงจักหน่อยครับ นี่เจาะพอจะฮอดมือครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใส่ชนวนจุดได้เลยครับ นี่ชนวนเขียว แต่บ่ได้ก็แกะมาใส่เลย ค่อยใส่ก็ได้ครับ นี่นะครับ สองบั้ง เดี๋ยวเซียนตองสิไปจุดให้เบิ่งครับผม ว่าสิขึ้นบ่ ถ่าลุ้นนำกันครับ เฮ็ดครั้งแรกคือกัน แต่เฮ็ดคลิปสอนแล้ว ทันได้ขึ้นอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ